อาวุธเยอะเนี่ยโอ้โหต่อยซ้ายหมัดขวาอีกแล้วสับศอกใส่เผลอๆนี่มีเตะก้านคอด้วยครับโอ้โหมาเป็นชุดอีกแล้ว
พยายามจะเดินเข้าไปนั่นทศกัณฐ์ครับจับในตีได้หรือเปล่าครับ โอ้พยายามจะหาเหลี่ยมเนี่ยไป
ต้องใหญ่กว่าตับครับถ้าจะมาชกกับตระกูลเพชรนี่ครับตอนนี้เพชรหนึ่งครับศอกมาตอกด้วยเข่าอุ้ยมาความไวของอาวุธเพชรหนึ่งครับไปเป็นชุดครับศอกก็ไวตีเข่าก็เร็ว
ท้ากันแบบดุเดือดจริงๆดักด้วยศอกขวางแล้วก็สับศอกโอ้มาเป็นชุดอีกแล้วเพชรหนึ่งสับศอกหวาดเสียวจริงๆครับยังเดินทศกัณฐ์เดินขวางเสียบคืน
การเดินเข้าหาแข้งซ้าย นี่ครับเอาให้ถึงตัวแต่ว่าโดนศอกทางด้านเพชรหนึ่งสวนกลับมา
แล้วก็หัวดูทศกัณฐ์เริ่มเดินเข้ามาเร็วขึ้นครับอุ้ยโดนเข่าครับโดนเข่าของเพชรหนึ่งตั้งยันเอาไว้ครับ
ได้นะครับ ทศกัณฐ์แต่ว่าก่อนจะถึงตัวก็โดนศอก ก็ถือว่าอาวุธหลักของทั้งคู่นะ
แม่เจอ ไฟนี้เป็นถือว่าเป็นไฟที่หนักพอสมควรแล้วครับเพราะว่าเพชรหนึ่งเนี่ยแม่ความฟิตอาวุธแม่ไม้มวยไทยนี่แม่ครบเครื่องจริงๆเดินมาเอาละ
ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งครับยกที่สี่
ตาดูให้ดีครับโดนศอกครับ
โอ้ย
โดนศอกซ้ายครับโดนนับแปดโอ้ยโดนนับต้นยก โอ้เอาแล้วครับ โอ้เพชรหนึ่งฉวยโอกาสนะครับ เล่นก่อนครับ ยุ่งแล้วครับทศกัณฐ์ ยังไงครับ ต้องลูกเด็ดขาดแล้วนะครับ เข่าไม่ทันแล้วครับ
แต่ไม่มีอะไรจะ
เข่าไม่ทันแล้วครับ
ไม่มีอะไรจะครับ เล่นของสูงเตะก้านคอ
โอ้โหโดนด้วยครับ
จะถึงน็อกด้วยนะครับ จะถึงน็อกด้วยนะครับนี่
โอ้ย โอ้เตะ
ยังเมาอยู่เลย
อาจจะโดนแล้วครับ เอาไม่มีอะไรจะเสียต้องสาวหมัดใส่อย่างเดียววิ่งก็หาโอ้ยหรือเปล่า เอ้าโดนอีกแล้วครับโอ้ยสับศอก โอ้ยทนได้ขนาดไหนครับ
ต้องการแรกแล้วครับเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอีกช็อตหนึ่งครับดูครับ
เอา
ไม่กลัวแล้วครับ โน้ยบวกศอกโอ้เสียงดังฟังชัดถึงโฆษกผู้บรรยายเลยครับนี่ฮะลูกศอกนี่ฮะเอามา
เริ่มฟื้น
หัวใจแกใหญ่กว่าตามเสียงแล้วต่อยหมัดซ้าย
เริ่มฟื้น
ทศกัณฐ์
เริ่มฟื้นแต่ว่าจะโดนอีกนะครับ มีอะไรเกิดขึ้นกับมวยคู่นี้ ใครจะนอกใครครับ คุณหรือผม ใครนอกใคร
นี่แหละครับมวยไทยเจ็ดสีครับไปเดินเข้าไปหาครับวิ่งเข้าไปหาแล้วทศกัณฐ์คู่สับศอกใส่
อ้าวครับไม่มีอะไรจะต้องเสียแล้วครับทศกัณฐ์ขอขอสักป้องนึงครับโอ้โดนศอกสวนอีกแล้ว
ช่องที่จะปุ้ยโดนนี่แหละครับขวาก้านคอเลยครับดอกนี้ เพชรหนึ่งแกเตะสูงครับ
โอ้โหศอกซ้าย สายใจครับ พอจะได้ครับโดนโอ้โห